สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยค่ายมิตซู1คันนะครับมาแล้วครับนานๆจะมีมากับ Lancer EX ครับปี 2011 ไม่เคยชนสวยเดิมโรงงานนะครับไม่เคยรื้อเครื่องไม่เคยแต่งซิ่งนะครับไม่เคยติดแก๊สและก็ไม่เคยชนนะครับสวยสภาพเดิมโรงงานนะครับคันนี้สีสวยเงางามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างบอกเลยครับว่านิ่มมากๆครับคันนี้ขับดีขับได้ขับไกลขับได้ทั่วไทยรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับรถสวยเดิมสภาพโรงงานไม่เคยชนนะครับไมล์แท้ 170,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับรถสวยพร้อมขับพร้อมขายนะครับ 179,000 บาทนะครับเครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยครับผ่อน 3,500 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับคัดและเช็คเรียบร้อยนะครับการันตีการจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับเครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยครับรถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับการันตีไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับใครหารถใช้งานและหา EX นะครับมาแล้วครับเครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้นะครับภายในสวยนะครับกว้างนั่งสบายอะไหล่การซ่อมบำรุงมีได้ทั่วไปนะครับเป็นค่ายมิตซูนะครับพวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก ABS นะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับกับรถสวยๆสภาพงามๆแบบนี้นะครับไมล์แท้ 170,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับหาเอาไปใช้งานนะครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจแต่สำหรับคันนี้นะครับเราคัดได้เช็คมาเรียบร้อยสวยจัดสวยเดิมทั้งคันนะครับ ภายในสวยสมบูรณ์มากๆนะครับคันนี้ใครหาใช้งานฝากไว้พิจารณานะครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับกับราคา 179,000 บาทนะครับรถปี 2011 นะครับ Mitsubishi Lancer EX เครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้นะครับไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับสวยเดิมโรงงานมาแบบไหนอยู่แบบนั้นนะครับช่วงล่างดีมากๆแล้วก็ยางใหม่ครับใช้งานได้ยาวครับสวยแบบนี้จะถูกใจสมาชิกลองพิจารณาและตัดสินใจนะครับกล้าการันตีการจัดส่งทั่วไทยนะครับรับประกันได้รถแน่นอนรถสวยรถดีรถคัดรถเช็คเรียบร้อยคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดและเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับลองชมดูได้ลองเช็คดูก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับกับรถสวยๆสภาพดีมาชมมาเช็คมาดูทดลองขับได้ครับมาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกกับสมาชิกนะครับกับรถสวยๆสภาพงามๆคัดเช็คมาเรียบร้อยในเล่มจะเป็น3มือแล้วนะครับก็ดูแลดีครับน่าจะเป็นไฟแนนซ์ด้วยนะครับมีชื่อเจ้าของด้วยรวมเป็น3ชื่อนะครับก็สภาพโดยรวมจะกี่มือก็ได้ครับสภาพแบบนี้คุ้มและก็แจ่มแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ชอบและตามหานะครับหน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ขันไม่แกะไม่รื้อไม่ซ่อมนะครับเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับกับรถสวยๆใครชอบค่าย EX นะครับนานๆจะมีมานะครับบอกเลยว่านานๆจะมีมาและมาในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับรถสวยรถเดิมรถดีนำไปใช้งานได้อย่างสบายใจแน่นอนใครเข้าใจมิตซูนะครับได้สภาพได้ราคาและคันนี้สวยจัดแน่นอนนะครับผมคัดและเช็คเรียบร้อยช่วงล่างนี่บอกเลยครับนิ่มมากๆนะครับฝากไว้พิจารณานะครับกับรถสวยๆ Mitsubishi Lancer EX เครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดปี 2011 ครับฝากไว้พิจารณาหนักๆเลยนะครับสำหรับคันนี้